เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับผม JSL TV กันอีกแล้วนะครับอ่าก็หลังจากหายไปนานนะก็หลายๆคนก็ทักแชทผมเข้ามานะครับ ทั้งมีคำถามนั้นคำถามนี้มากมายนะครับ ทั้งที่ตอบไปแล้วบ้าง แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ยังไม่ได้ตอบบ้างก็ต้องขอประทานอภัยทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับมีคำถามที่ยอดฮิตนะครับที่หลายคนส่วนใหญ่ส่วนมากอยากจะถามผมมากเลยนะครับ ก็คือวิธีการเล่น Minecraft Mod กับเพื่อนนะครับเล่นยังไงนะครับเปิดเซิร์ฟ Minecraft Mod เล่นกับเพื่อนเล่นยังไงครับก็วันนี้ผมจะมาสอนก็แล้วกันนะครับอ่าแนะนำสอนนั่นแหละครับทุกคนก็เป็นวิธีที่ไม่ยากนะครับก็ไม่ต้องเปิดเซิร์ฟอะไรนะแค่เรามีโปรแกรมตัวนี้ก็คือโปรแกรมตัวที่มีชื่อว่า Radmin VPN นั่นเองก็โปรแกรมตัวนี้แหละทุกคนก็คือมันก็คล้ายๆโปรแกรมตัว Hamachi นั่นแหละซึ่งหลายๆคนก็จะเคยเล่น Hamachi ใช่ไหมล่ะแต่ Hamachi เนี่ยมันอาจจะต้องล็อกองล็อกอินนะครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องล็อกอินเลยก็คือโหลดมาปกติก็สามารถเอาเพื่อนเข้ามาจอยในเครือข่ายเราแล้วก็เล่นได้เลยนะส่วนโปรแกรมตัวนี้หรือว่าลิงก์ต่างๆที่อยู่ในคลิปนี้นะครับผมจะทิ้งไว้อยู่ด้านล่างคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็คือแบบว่ากดเพิ่มเติมดูได้เลยนะอ่ะก็วันนี้ผมจะไม่สอนวิธีการโหลดนะก็ให้ทุกคนคลิกลิงก์แล้วก็เข้าไปโหลดเองนะแล้วก็ติดตั้งเองนะครับมันไม่ยากเนาะก็หลังจากติดตั้งอะไรเสร็จนะครับหน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็นี่ก็คือผมก็ได้เอาเพื่อนเข้ามาในเครือข่ายของผมแล้วก็มีอยู่สามเครื่องก็คือสามคนนั่นเองรวมผมก็เป็นสี่เนาะอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจก็แล้วกันอันนี้ก็จะหน้าต่างแบบที่แบบเพื่อนเข้ามาอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วก็เป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับส่วนนี้ก็คือ ไอ พี นะนี่ก็คือ ไอ พี ของเพื่อนนะครับส่วนตรงนี้ผมจะปิดไว้นะขออนุญาตปิดไว้ก็แล้วกันส่วนนี้ก็เป็นชื่อนะครับก็สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับส่วนนี้ก็เป็นการปิดเปิดนะครับถ้าเราไม่ใช้งานเราก็สามารถปิดได้นะครับแต่ถ้าเราอยากจะใช้เล่น Minecraft กับเพื่อนนะครับเราก็เปิดไว้ส่วนวิธีการสร้างเครือข่ายก็คือกดตรงเครือข่ายแล้วกดสร้างเครือข่ายตรงนี้นะแล้วก็กด พิมพ์ชื่อไปเลยนะครับก็ชื่ออะไรก็แล้วแต่ผมก็เอาชื่อง่ายๆก็แล้วกันนะครับ แซด เอ็กซ์ ซี วี บี เอ็น เอ็ม อ่า หนึ่งสองสามเก้านะรหัสผ่านก็แล้วแต่ทุกคนจะตั้งเลยนะขอแค่ให้คนอื่นเข้าไม่ได้ก็พอแต่เพื่อนเราก็เข้าได้ปกตินะก็อ่าหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าอ่ะหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าอ่ะแล้วก็กดสร้างได้เลยนะครับโอเคเราสร้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับลืมบอกไปเลยนะทุกคนนะก็คือแบบถ้าเรามีโปรแกรมนี้แล้วเพื่อนเราก็ต้องมีโปรแกรมนี้เหมือนกันก็คือโปรแกรมตัว Radmin เนี่ยเราต้องมีทั้งหมดทุกเครื่องที่จะมาเข้าเล่น Minecraft ด้วยกันนั่นเองส่วนถ้าสร้างเครือข่ายเรียบร้อยแล้วส่วนตรงเพื่อนนะครับถ้าอยากจะเพิ่มเครือข่ายก็กดตรงนี้เครือข่ายแล้วก็เข้าร่วมเครือข่ายตรงนี้นะครับพิมพ์ชื่อที่เราสร้างเข้าไปนะครับก็คือ แซด เอ็กซ์ ซี วี บี เอ็น เอ็ม อาร์ บี บี เอ็น เอ็ม หนึ่งสองสามเก้า แล้วก็พิมพ์รหัสผ่านที่เราได้ตั้งไว้นะครับตรงนี้ไปบอกเพื่อนนะครับว่าชื่อเครือข่ายนี้นะรหัสผ่านอันนี้นะโอเคแล้วกดแล้วก็ให้เพื่อนจอยเขารวมเข้ามานะครับหลังจากที่เพื่อนจอยเขาลงเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็อ่าไม่ต้องสนใจตัวโปรแกรมนี้ละเราก็เปิดแบบนี้ไว้แล้วก็ปิดได้เลยแล้วก็อ่าเก็บโปรแกรมตัวนี้ไว้ส่วนต่อมานะครับเราก็เปิดตัวเกม Minecraft เข้ามานะครับวันนี้ผมจะเอาตัวเกม Minecraft ที่เป็น Minecraft Mod นะก็คือแบบเป็น mod แบบ mod ซีรีส์อ่ะก็คือแบบ mod อะไรเนี่ย Craft C นะครับตัวนี้นะครับผมก็ได้โหลดตัวอ่า ไอ แอล Craft แล้วก็ Parasite มาด้วยนะครับมันก็เล่นได้เหมือนกันแหละก็คือเครื่องเรามี mod แล้วนะครับเครื่องเพื่อนทุกคนก็ต้องมี mod เหมือนกันนะครับถ้าใคร เล่นในเครื่องเถื่อนที่เป็น T-Launcher นะ มันก็จะมีตรง ที แอล Mod อยู่ด้านล่างนะ ก็กดแล้วก็โหลด mod pack มาได้เลย มันเป็น mod แบบอ่าเป็น mod แบบรวมรวมมาให้แล้วก็เราก็สามารถเข้าได้เลย อย่างเช่นอ่า ไอ แอล Craft นะครับ Parasite ก็มีนะใน T-Launcher นะครับ แต่ตัวผมเป็น Minecraft แท้นะ ผมก็เลยใช้ CurseForge นะครับ มันง่ายดีนะครับ หลังจากที่เราโหลดตัว mod มาแล้วทุกเครื่องนะครับ เราก็กดเข้าไป Play นะ ส่วนเรื่องตัวเกม Minecraft แท้กับเถื่อนนะครับ อันนี้ผมลองละเครื่องผมอ่าเครื่องของเพื่อนผมเป็นตัวเกม Minecraft เถื่อนนะ มันเข้าได้โดยที่ผมไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะอ่าทุกคนลองไปลองกันก็แล้วกันนะ เพราะผมยังไม่เจอปัญหานะ แต่เมื่อก่อนมันเข้าไม่ได้นะ แต่ตอนนี้มันตามหลักมันต้องเข้าไม่ได้ใช่ไหมแหละ แต่ทำไมเพื่อนผมเข้าได้ ทั้งที่ผมไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะ เพื่อนผมเป็นตัว T-Launcher อะแล้วตัวผมเป็นอ่า Minecraft แท้ เพื่อนผมก็เข้ามาจอยผมได้ปกติ ก็ถ้าใครเจอปัญหานี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีให้นะครับ วิธีแบบอ่าไปปิดอ่าไปสร้างไฟล์ server property มาแล้วก็ไปปิดตรงอ่า online mode ให้นะครับ แต่ผมไม่ได้แก้เลยนะในคลิปนี้นะครับ ก็คือแบบว่าเพื่อนผมก็เข้าได้เลย ก็ให้เราเข้าตรงที่ single player ตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้าง map สัก map หนึ่งนะครับ จะ create map ใหม่ จะ create map เก่า จะเอา map ไหนก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ ก็ผมก็จะเอา map เดิมของผมก็คืออ่า new world ตรงนี้ก็กดเข้าไปนะ วิธีเนี่ยผมว่ารู้สึกว่ามันง่ายแล้วก็เสถียรดีนะ ก็คือผมลองเปิดเซิร์ฟละ ถ้าเราเล่นไปนานๆเนี่ยเซิร์ฟตัวเซิร์ฟเนี่ยมันต้องแบบรีแล้วก็มีการ lag นะครับ แต่ถ้าผมเล่น Open to LAN กับเพื่อนเนี่ยผมลองไปแล้ว ห้าถึงหก ชั่วโมงเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการหน่วงหรือ lag เลยนะ แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเครื่องที่เป็นตัวหัวเปิดเซิร์ฟหรือว่าเปิด map ให้เพื่อนเข้ามาเล่นเนี่ยต้องเป็นเครื่องที่มีความแรงพอสมควรนะเล่นลื่น และก็มีอินเทอร์เน็ตที่เร็วพอสมควรนะครับอินเทอร์เน็ตที่แรงอะประมาณเนี้ยอ่ะทุกคนก็จะทำให้เซิร์ฟหรือว่า map ที่เราเปิดเนี่ยมันไม่ lag นะ หลังจากที่เราเข้ามาในแบบนี้แล้วนะครับเราก็เปิด Open to LAN นะ แล้วก็จะเป็น game mode ไหนก็แล้วแต่นะ ผมจะเป็น Creative ก็แล้วกันเพราะมันง่ายดีนะครับ มันเป็นการที่การสอนผมไม่อยากให้มีซอมบี้มาต่อยมาตีผมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ Auto Cheat นี่ให้เปิดเป็น on ไว้นะ แต่ถ้าใครไม่อยากใส่สูตรเปลี่ยน game mode อะไรทีหลังก็ปิด off ไว้ก็ได้นะ ไอตัวนี้มันก็คือสามารถที่เราพิมพ์อ่า set time game mode พิมพ์อะไรให้มันเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือแบบว่ามี command นั่นเอง แต่ผมจะเปิดไว้นะ ผมอาจจะเปลี่ยนโหมดที่หลังที่เหลืองอะไรก็แบบนี้นะครับ ก็กด start LAN world เข้าไป หลังจาก start LAN world เรียบร้อยแล้วครับ เกมก็จะขึ้นแบบเกมอะไรเนี่ย on port อะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนนะ ก็ปกติก็เป็นแบบนี้แหละ เราไม่ต้องสนใจมันนะครับ แล้วเราก็บอกเพื่อนเราว่าเราเปิดเซิร์ฟแล้วนะนะครับ ก็ให้เพื่อนเข้ามาเล่นเลยนะทุกคน อ่า และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่เป็นหัวห้องหรือว่าเป็นหัวเซิร์ฟเนี่ยไม่สามารถออก map ได้นะครับ ก็คือถ้าคุณออก map ปุ๊บนะเพื่อนคุณก็จะเด้งหลุดหมดเลยนะครับ คุณต้องเปิด map หรือว่าเข้าเกมตัวเกมเนี่ยทิ้งไว้ตลอดนะ ถ้ายังมีคนเล่นอยู่ใน map เนี่ยทุกคน เล่นอยู่เนี่ยคุณต้องเข้า map ทิ้งไว้นะครับไม่ว่าจะคุณจะเป็นอะไรก็ช่างนะคุณก็ต้องเข้า map ทิ้งไว้ ถ้าคุณกด save แล้วก็ออกแบบนี้นะครับเพื่อนทุกคนก็หลุดหมดเลยนะส่วนเพื่อนที่จะเข้าไปเล่นในเซิร์ฟของคุณเนี่ยก็คืออ่าให้กดตรงนี้นะครับก็คือ multiplayer ตรงนี้นะครับแล้วก็มันก็จะขึ้นด้านล่างตรงนี้เลยว่า Open to LAN นะสำหรับเครื่องเพื่อนถ้าเพื่อนไม่เห็นเซิร์ฟของเรานะครับก็ลองไปปิด firewall ดู แต่ผมลองแล้วนะครับว่าไม่ปิด firewall ก็เล่นได้ปกตินะครับก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ไม่ยากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเกม Minecraft ที่ลง mod หรือว่าไม่ลง mod ก็สามารถเล่นด้วยกันได้นะครับแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเป็นตัวเกมที่ลง mod นะครับทุกคนที่จะเข้าเล่นในเซิร์ฟที่เราเปิดเนี่ยต้องลง mod เหมือนกันทั้งหมดนะครับหรือว่าอ่าถ้าเป็นตัวเกม Minecraft ธรรมดาต้องเวอร์ชั่นเหมือนกันนะครับอย่างเช่น หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่ง เพื่อนเราก็ หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่ง เพื่อนเราต้อง หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่ง ทั้งหมดนะครับมันจะได้เล่นด้วยกันได้แบบนี้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็อาจจะยาวเกินไปแล้วสำหรับวิธีการที่มันไม่ยากนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมเสมอมาแล้วก็ขอประทานอภัย กับ ทุก ทุกๆอย่างที่ผ่านมานะครับทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ